ที่ประมาณเมื่อวาน ที่เต่านำทีมปาน นะครับพี่เผือกแล้วก็ ไกด์กิตติมศักดิ์คือผมนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่า
อ่าตอนนี้เราจะอยู่ความสูงประมาณ สองพันสามร้อย เนาะสูงที่สุดเดี๋ยวนั่งรถขึ้นไปอีก ห้า กิโลครับ
คือดอยอินทนนท์อันนั้นคือดอยอินทนนท์ใช่ไหม
สองห้าหกห้าใช่ครับ ครับผม ตอนนี้มันก็อยู่ในโซนของอินทนนท์เหมือนกันแต่ว่ามันแยกมันเป็นของเขตแม่ปานเท่านั้นเอง
นี่ นนท์ แต่บนเป็นคนละดอย
เข้ามาในป่าประมาณ สาม กิโลเนี้ย
พี่
แต่ ก็อยู่ยอดๆอินทนนท์ทั้งนั้นนะครับ
เต่า
อยู่บนยอดอินทนนท์หมด
แนะนำ สถาน
ครับผม
แต่แยกเป็น
ที่หน่อย
ค่ะ
ดอยเล็ก
ใช่
ตอนนี้เรา
ดอยน้อย
เราจะแยกเข้ามาทางน้อยหน่อยนึงประมาณสามโลเข้ามา
กำลังเดินอยู่ที่เส้นทางสารธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะคะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ
ช่างคิดนะ อืม
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมาอินทนนท์สิบกว่าครั้งแต่ไม่เคยได้ขึ้นมาถึงกิ่วแม่ปานสักครั้งเลยค่ะ
ช่างหาเส้นทางช่าง อยู่บนสันเขาเลยค่ะเนี่ย
ถือว่าครั้งนี้คุ้มมาก ถึงแม้ว่าเราจะต้องตัดโปรแกรมเที่ยวที่อื่นไป นะคะ แต่ที่อื่นเนี่ยมันเป็นที่ที่
อ่าตรงนี้เป็นข้าวฟ่างป่าเนาะ
เอ่อ มนุษย์ทำ
ข้าวฟ่าง
ขึ้น นะคะ เป็นไม้ดอกอะไรเงี้ย แต่ที่นี่เป็นธรรมชาติล้วนๆค่ะ
อืม
ถือว่าคุ้มมาก
อืม
เพื่อน เพื่อนอีกสองคนตอนแรกก็เหมือนจะถอดใจเหมือนกัน
ระวังเท้าด้วยนะครับ บันได
เพราะว่า พอบอกว่าเดินขึ้นเขาสามกิโลกว่า ก็กลัวจะไม่ไหว
ต้องเดิน ล่วงไปก่อนหรือเปล่าคะ
แต่
นะครับ
ถ้าเรา
ต้องเดินนำหน้าไปก่อน
ไม่ไม่พิสูจน์เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือไม่ไหว
อ่าครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ้ากลุ่มของผมไปผมจะบอกขอทางครับ
สำหรับ คนที่เคย ขึ้นภูกระดึงมาแล้ว อันนี้ถือว่าเด็กๆมากนะคะ
สวยคนละแบบกับภูกระดึง
ค่ะ ไม่ใช่แล้วบอกว่าถ้าไปมาแล้วน่ะ
ไม่ใช่คนละแบบกับภูกระดึงอันนี้
ที่นี่มันเดินสบายกว่าเยอะ
อันนี้เป็นแบบโอ้โห ธรรมชาติล้วนๆไง โหแต่บนภูกระดึงนั่นมันอีกแบบนึงจริงนะเออ
ตรงนี้เข้ากิโลที่สอง
กิโลที่สอง
ครับผมเรียกว่า
ไอ้ตอนที่ขึ้นไปตรงหญ้าถ่ายรูปนั่นมันมองมาโหมัน
ทุ่งหญ้า ที่มีหน้าผาที่จะเป็น
มันเออมันคนละแบบอะ
จุด จุดที่จะเห็นนะครับคน
ค่ะ
เออจริงๆ